สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ หลังจากที่เรา ไม่ได้ถ่ายคลิปกันมานานแล้วไม่ได้มีแต่ไปถ่ายคลิปไอ้พวกตัวโชว์ตัวสดๆ แต่วันนี้มาถ่ายแบบเกมนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนการทำ เล่นเกม PB สิงคโปร์แบบตาแบบนี้นะครับ เนี่ยวะ สองอันนี้นะสองอันนี้เป็น PB สิงคโปร์นะ แต่ผมเพิ่งมาทราบมาว่า PB สิงคโปร์ทำได้นะ ซึ่งผมก็รู้แล้วนะครับ ใครที่รู้แล้ว อย่าด่า อย่าว่าว่า โง่โง่นะครับ ใคร คนที่ไม่รู้ดูได้ คนที่รู้ดูได้แต่อย่าด่านะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้อยากเล่นเกม PB ภาคสิงคโปร์นะครับทำง่ายๆครับ ทำตามดังนี้นะครับ สิ่งแรกก็เข้าไปตรงไอ้ไขควงนี้ครับ เนี่ยไขควงนี้นะครับ ส่วนที่สองนะก็ ไม่ต้องไปปรับปรุงปรับอะไรมากครับ ตรงนี้ครับ ตั้งค่าเกี่ยวกับภูมิประเทศ เลือก ประเทศสิงคโปร์นะ กดตกลง กดตกลง กด yes จากนั้นก็ลงทะเบียนรหัสได้ตามปกติ ลงทะเบียนรหัสนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะฮะ แล้วจะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแน่นอน นี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ Garena Talk เหมือนเดิม PB แบบใหม่ เกมอะไรก็ไม่รู้ FIFA L1 2นี่เกมนี้ด้วยเกมพวกนี้ มีหลายเกมมากครับ PB สิงคโปร์เนี่ยมันก็จะมี ไอ้พวกนี้เนี่ย PB สิงคโปร์ สำหรับการเล่น PB สิงคโปร์ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเล่นเกมอื่นได้ LOL HoN ได้หมดครับ รายการนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ